เลยแกะเลยแกะเลยแกะเลย
ยายดอก ขอบคุณยายดอกนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่มนิดนะครับที่ ส่งอะไรมาให้เนาะเดี๋ยวดูก่อน โอ้ เป็นอย่างมาเนาะจากยายดอกโอ้ขอบคุณหลายๆ ของฝากจากยายดอกเดี๋ยวเด้ออ่านจดหมายเป็นก่อนครับ อ๋อมีแค่นี้จดหมาย มีขอความแค่นี้ ของฝากจากยายดอกขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ เป็นฝากยังมาให้เนาะ
จำ
โอ้ โอ้ สี่
เป็นเหรอ น้องเสื้อคุณ
ป้า โอ้เสือแบบย่างงามเลย คุณอ่ะ นอกจากเสือเราก็จะมีอย่างอื่นครับเนี่ย โอ้ เป็นยัง ไม่ได้อย่างน้อยเนาะ มีแต่ภาษาญี่ปุ่นเลยทั้งนั้นเลย
นมเหรอ
เพื่อนยาเบียร์วะ เพื่อนเพิ่นส่งยาเบียร์มาให้แต่ โอ้ยขอบคุณยายดอกนะครับ
ยายดอก
เสือแบบย่างงามเลย โอ้ใส่ให้ยายดอกเบิ่งก่อน โอ้เป็น ฝากเสือกันหนาวมาให้อย่างดีเลย
เสื้อคลุมนี่
ใส่ให้ยายดอกเบิ่งก่อน